กินกับน้ำพริกกะปิ แซ่บๆ แซ่บๆ พี่น้อง หน่อไม้ต้ม สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า พี่น้อง มื้อสิพามากินปลาทูทอดน้ำพริกกะปิแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า ได้หน่อไม้ต้มมานำเด้อจ้า นี่พี่น้อง เมนูเด็ดของเฮา อึ่งทอดพี่น้อง อึ่งทอด เพีย ตัวนี้ไข่เต็มท้องเลยจ้ะ แซ่บๆ พี่น้องมา กินกับข้าวเจ้าพี่น้องจ้านี่ มาเด้อจ้าพี่น้อง คำแรกใส่ไข่ก่อนเลย ทอดใส่อันนี้แหมพี่น้อง ดอกอัญชันนำจ้ะพี่น้องนะ ใส่กับน้ำพริกกะปิแซ่บๆ พี่น้อง มา คำแรกคำใหญ่ๆ โลดจ้ะ หน่อไม้ต้ม ต้มจืดแซ่บพี่น้องจ้า กินปลาทูก่อน ปลาทูทอดแล้วมาใหม่ๆ พี่น้อง เมนูนี้แซ่บ ตักบักแข้งใส่นำ แซ่บๆ พี่น้อง อึ่งพี่น้อง อึ่ง อึ่งแม่ไข่ เบิ่งกันนะ มีทั้งขี้ มีทั้งไข่พี่น้อง ขี้มันเอาออก ไข่มันพี่น้องจ้า มันดีครับพี่น้อง ป๊าด แตกสะพี่น้องจ้า กินกับน้ำพริกกะปิ แซ่บๆ ทอดเอาก็แซ่บพี่น้องจ๋า คือละบ่หยาบพี่น้อง แซ่บ ป๊าด คำนี้คือใหญ่แท้ หน่อไม้ต้ม แกะกินหม่องเนาะ อันมันพี่น้อง แซ่บ อึ่งแหม ป๊าด ตัวน้อยๆ กับไข่ เปียกพี่น้อง ไข่ ไข่อึ่ง แซ่บ ทอดอึ่งพี่น้อง ขี้มัน พี่น้อง เฮ็ดไข่บักตูมจ้ะพี่น้อง มันสิตูมให้บ่เนี่ย ย่านแต่สุกแฮงล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ลืมเบิ่งเวลา ป๊าด ป๊าด พี่น้อง ป๊าด เยี่ยมๆ เลย โอ้ย ไข่บักตูมจ้ะพี่น้องจ้า กินกับข้าวนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง เกือบสุกแฮง เบิ่งเนี่ย เกือบสุกแฮงไหมพี่น้อง เกือบบ่เป็น มา แซ่บๆ พี่น้อง เกือบสุกแฮงพี่น้องจ้า แซ่บ หางปลาทู รอบหลังสงสัยต้องบ่ต้มโดนพี่น้อง บ่ได้เบิ่งเวลาพี่น้องจ้ะ กะเอาเลย กะเอาเลย เปีย เยิ้มๆ พี่น้องจ้า ตักกินโลดเนี่ย ใส่กับน้ำพริกกะปิแซ่บๆ ใส่ต้มโดนโพด แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง เนี่ย แซ่บสุดๆ พี่น้อง ปลาทูก็ทอดกรอบๆ พี่น้อง อึ่งไชโยพี่น้อง เคยเห็นแต่เขียดไชโย นี่อึ่งไชโย หัวปลาทูพี่น้อง แซ่บๆ ทอดกรอบๆ แซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า